ใน อี พี ที่สองเนี้ยนะฮะเราจะพูดถึง ไตทั้งห้าระยะก่อนแต่ว่าพูดในลักษณะเป็นภาคปฏิบัติการ ปฏิบัติการก็คือลงมือทำเลย พอเรารู้ว่า ไตเราไม่ปกติ มีค่า อี จี เอฟ อาร์ ลดนะครับ ลดลงเรื่อยๆไปตรวจ กี่ครั้งกี่ครั้งก็ลดลงตลอดเนี่ย ท่านต้องดู อี พี นี้เลยนะครับ สิ่งที่ผมนะฮะ ใช้ในการ ดูแลไตเนี่ยถ้าในแง่อาหารนะครับอาหาร ก็คือจะให้ท่านเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ อาหารหมู่โปรตีน จากการติดตามผู้ป่วยเนี่ย นับหมื่นคนนะฮะ เหตุและปัจจัยเฉพาะเรื่องอาหารนะครับยังไม่พูดถึงเรื่องอื่น ตัวที่เป็นตัว ชี้วัด การทำงานของไต ที่ทำงานหนัก ก็คืออาหารหมู่โปรตีนฮะ เพราะหมู่โปรตีนเนี่ยเมื่อรับประทานแล้วเนี่ยจะเกิดสารที่เรียกว่ายูเรีย ไนโตรเจนในเลือด อันนี้มันเป็นพิษกับ อวัยวะทุกส่วนรวมทั้งไตด้วย เพราะในแง่อาหารเนี่ยผมจะเน้นทำความเข้าใจ ให้คนที่ดู อี พี เรื่องโรคไตของผมเนี่ย ทำความเข้าใจตัวนี้อย่างดีแล้วก็นำกลับไปควบคุม มีอย่างอื่นนอกจาก เอ่อเรื่องของอาหารหมู่โปรตีนที่ทำให้ไตเสื่อมมีไหมครับมีฮะ พบบ่อยมากๆก็คือยารักษาโรคเนี่ย เพราะยาหลายชนิดเป็นพิษกับไต แม้กระทั่งสมุนไพรนะครับ อันนี้อาจจะทำให้หลายคนอาจจะไม่ชอบใจนะฮะ สมุนไพรตัวที่ต้องระวังเป็นพิเศษ ที่จะมีพิษกับไตก็คือฟ้าทะลายโจรนะ ห้ามกินติดต่อเป็นระยะเวลานานๆนะครับ มีผลกับกับไตนะอันนี้ชัดเจนนะฮะผมเจอคนไข้หลายราย ที่รับประทานฟ้าทะลายโจรทั้งอาจจะเป็นใบสด หรือว่าเป็นแคปซูลนะฮะ ต้องใช้ด้วยความระมัดระวัง แล้วอย่าใช้นานนะฮะ สองวันสามวันต้องหยุดแล้วนะครับ ยังมียาอีกหลายชนิดนะครับ เดี๋ยวเราไว้พูดในส่วนนั้นเป็นพิเศษ ก็มีเรื่องโรคเนี่ยนะฮะ ที่ทำให้ ไตเสื่อม ลงอย่างรวดเร็วได้เช่น เบาหวาน ที่น้ำตาลสูงสูง ระดับ ค่าน้ำตาลสะสมอาจจะตั้งแต่ แปด เก้า สิบขึ้นไปอย่างนี้นะฮะ มันจะทำให้รังนกกระจาบเสื่อมเร็ว ความดันโลหิตที่สูงที่คุมไม่อยู่นะฮะ ก็ทำให้รังนกกระจาบเสื่อม แล้วก็ โรคอื่นๆที่โจมตีไตโดยตรง พบบ่อยๆมากเดี๋ยวนี้นะฮะ ก็คือโรค autoimmune โรคภูมิทำร้ายร่างกาย บางทีมันทำร้ายร่างกายส่วนอื่นด้วยแล้วก็แถมมาที่ไตด้วยเช่น เอส แอล อี หรือโรคภูมิทำร้ายไตตัวเองโดยตรง เช่นโรค ไอ จี เอ นะฮะ ในปัจจุบันเนี่ย ให้เป็นข้อสังเกตนะฮะ หลายคนมีความเสื่อมของไตเนี่ย ที่เกิดจาก การติดเชื้อโควิด แพทย์โดยทั่วไปจะไม่ได้ระวังเรื่องโควิดลงไตก็จะไประวังเรื่องปอดเพราะปอด ไม่ติดเชื้อปอดไม่ อักเสบปอดไม่ ไม่บวมนะฮะก็ไม่ได้ระวังอะไร หลายคนก็ไตวายไม่รู้ตัวฮะหลังจากติดโควิดอาจจะสัก ปีสองปีสามปีอาจจะไตวายได้ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ไตดี มีนะฮะเจอ แม้ทั้งวัคซีนจากโควิดทั้งแอสตราเซเนกา โมเดอร์นาไฟเซอร์ มีส่วน ทำให้เกิดภูมิเพี้ยนภูมิทำลายไตได้เหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุอื่นๆที่พบ แต่ว่าสิ่งที่ ผมพบ แล้วต่างจากที่ผมเคยเชื่อนะฮะ ก็คือเรื่องของเกลือ ผมก็เคยเชื่อว่าการทานการทานเค็ม แล้วกินเกลือเนี่ยที่เรากินอาหารรสเค็มเนี่ย มีส่วนทำให้ไตทำงานหนัก แล้วทำให้เกิดภาวะไตเสื่อมไตวายได้ในที่สุด ไม่พบครับ ไม่พบว่าคนที่ทานเค็มในระดับปกติ เพราะว่าปกตินี่คือรสกลมกล่อมของคนไทยเนี่ยนะครับไม่ใช่ต้องกินจืดเป็นพิเศษอะ ยังไม่เคยพบว่า มีระดับเกลือในเลือดเกินปกติ แล้วก็ทำให้เกิดภาวะไตเสื่อม พบบ่อยฮะ คนไข้เนี่ยเขาเรียกว่า เป็นคนระเบียบวินัยสูงเลยฮะ หลังจากได้รับคำแนะนำว่าให้กินเกลือน้อยลงให้กินจืดเนี่ย ก็ไม่กินเลย นะ ทำให้ร่างกายนี้ขาดเกลืออันนี้ถึงขั้นเป็นอันตรายเลย มาพบผมเนี่ยผมต้องให้น้ำเกลือเข้มข้นนะฮะ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยช่วยเลยฮะเพราะว่าร่างกายอ่อนแอมากอ่อนเพลียมาก เพราะฉะนั้นเกลือไม่ใช่สาเหตุโดยตรง ไม่เหมือน บัตรยูเรียไนโตรเจนนะฮะไม่เหมือน บี ยู เอ็น เป็นสาเหตุโดยตรง แต่เกลือไม่ใช่โดยตรง เกลือจะทำให้ไตเสื่อมได้เนี่ยมันเป็นทางอ้อม คือถ้าเราทานเค็มมาก เน้นเค็มมากนะฮะ มันทำให้เกลือในเลือดเนี่ยสูงพอเกลือในเลือดสูงเนี่ยเกิดการอุ้มน้ำ ในระบบไหลเวียนเลือด ก็ทำให้ความโลหิตสูงขึ้น เจ้าความโลหิตที่สูงเนี่ยก็ไปกระทบกับรังนกกระจาบ มันก็เลยทำให้มีภาวะความเสื่อมของรังนกกระจาบหรือไตเสื่อมเนี่ย จากการกินเกลือเยอะแล้วความดันสูงขึ้นแต่ถ้าเราคุมความดันให้ได้ให้ได้ในระดับอ พอดีเนี่ย ถึงแม้เราจะกินเกลือเนี่ยก็ไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมนะครับ อีกหลายเรื่องครับที่ มี ข้อห้ามในคนไข้โรคไตเช่นการกินผักสีต่างๆ ก็อาจจะทำให้ฟอสฟอรัสสูงขึ้นโพแทสเซียมสูงขึ้น อันเนี้ย ฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมที่สูงขึ้นเนี่ยไม่ได้ทำให้ไตเสื่อม แต่ว่าจะทำให้เกิดอันตรายจากความแปรปรวนของแร่ธาตุนั้นๆนะครับของฟอสฟอรัสเองของโพแทสเซียมเองซึ่ง ธาตุสองชนิดนี้ไม่เป็นพิษกับไต ก็มีส่วนที่จะทำให้เกิดเป็นพิษกับไตก็คือเรื่องของเลือดเป็นกรด ซึ่งเวลาไตเราเสื่อมเนี่ย จะมีภาวะเลือดเป็นกรด อันเนี้ย ที่นิยมแล้วก็แก้ไขได้ง่ายก็คือการรับประทานโซดามิน โซดามินหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตนั่นเองนะฮะ แต่ว่าเขาผลิตเป็นเม็ด เพื่อให้ง่ายต่อการนำมาใช้เพื่อให้ง่ายต่อการคิดคำนวณ ว่าเราต้องใช้โซเดียมไบคาร์บอเนต หรือที่เรียกว่าโซดามินเนี่ยวันละกี่เม็ด เพื่อปรับระดับความเป็นกรดด่างในเลือดให้อยู่ในระดับประมาณสักยี่สิบห้านะฮะ อันนี้เป็นสาเหตุอื่นๆที่นอกเหนือจาก ที่เราพบว่า กินโปรตีนมากแล้วทำให้ไตทำงานหนัก ทีนี้คำแนะนำโดยทั่วไปก่อนนะฮะสำหรับ อี พี นี้เรายังไม่เจาะลึก เราให้เห็นเรื่องของภาคปฏิบัติก่อน การควบคุม เกลือการควบคุมผักสีหรือผลไม้ที่มีโพแทสเซียมสูงเนี่ย ไม่ได้ควบคุมเพื่อ ทำให้ อี จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นนะฮะ แต่เป็นการควบคุมอันตราย ที่เป็นผลข้างเคียง จากภาวะการเกินหรือขาด แร่ธาตุนั้นๆหรือความเป็นกรดด่างในเลือดหรือ ภาวะโลหิตจางเม็ดเลือดแดงต่ำนะฮะ แต่ถ้าเราจะควบคุมไม่ให้ไตเสื่อมจากอาหาร หมู่สำคัญคือหมู่โปรตีนเนี่ย มีข้อแนะนำเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราจะเจาะลึก ใน อี พี ต่อๆไปถึง ไตระยะที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าเนี่ยเป็นระยะระยะเลยนะครับ ก็จากตารางที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะก็จำง่ายๆครับ ถ้าเราไตทำงานปกติ และเป็นไตระยะหนึ่งเนี่ยเฉลี่ย ก็จะกินโปรตีนประมาณห้าขีดต่อวัน ลดลงตามลำดับฮะ หนึ่งขั้นก็ลดหนึ่งขีด ไตระดับสามก็เหลือสามขีดไตระดับสี่ก็เหลือสองขีดไตระดับห้าเนี่ย ต้องจำกัดมากๆเลยนะครับ อันนี้ ที่มาของมันเนี่ยมันมาอย่างนี้ฮะ ก็คือภาพหน้าจอเนี่ย มันจะเป็นภาพอาหารที่ ห้าหมวด ที่ให้สารอาหารโปรตีนสูง หมวดที่หนึ่งก็คือไข่ หมวดที่สองก็คือเห็ด หมวดที่สามก็คือถั่วธัญพืช หมวดที่สี่เนื้อสัตว์ หมวดที่ห้าเนี่ยนมวัวและผลิตภัณฑ์จากนมวัว นมอื่นๆผมไม่นำมารวมเพราะว่ามันไม่ใช่หมวดใหญ่ นมวัวเนี่ย ปัจจุบันนี้มันแพร่หลายไปทั้งเป็นอาหารคาว อาหาร เอ่อเป็นขนม เป็นเครื่องดื่มนะฮะ มีบริโภค มีการบริโภคเป็นจำนวนมาก ทำให้เกิด ของเสียในเลือดสูง ทำให้เกิดบัตรยูเรียไนโตรเจนสูง หรือเนื้อสัตว์เนี่ยเราแบ่งเป็นสองประเภท ก็คือเนื้อสัตว์ที่มีสายโมเลกุลยาว ผมจะมีเครื่องหมายกระบาดแดงไว้นะครับ นมวัวมีสายโมเลกุลยาว แล้วก็มีเครื่องหมายกระบาดแดงไว้ แต่พอเป็นสัตว์สายพันธุ์ที่ ห่างไกลจากมนุษย์ เป็นสัตว์น้ำสัตว์ปีก ก็จะมีสายโมเลกุลที่สั้นลง ตัวธัญพืชมีสายโมเลกุลที่สั้น เห็ดมีสายโมเลกุลที่สั้น ไข่มีสายโปรตีนโมเลกุลที่สั้นนะครับ เราจะทำสัญลักษณ์ให้เกิดเป็นภาพจำง่ายๆ ก็คือหมวดอาหารโปรตีนสูงเนี่ย ให้จำภาพนี้นะครับ ซึ่งภาพนี้ มันมีผลจาก การที่เราไปศึกษาเรียนรู้ว่า ไออาหารหมวดโปรตีนที่มีเครื่องหมายถูกสีเขียวเนี่ยนะฮะ มันจะมีสายโปรตีนที่สั้น สายโปรตีนที่สั้น เอ่อเช่นอันนี้ผมยกตัวอย่างนมแม่เป็นสายโปรตีนอะบูมิน ถ้านมวัวเนี่ยเป็นเคซิน ซึ่งจะมีสายโปรตีนที่ยาว หรือโปรตีนจากเนื้อสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเนี่ยก็จะมีสายโปรตีนที่ยาว ก็จะแนะนำให้ กินน้อยลงนะฮะลดการกินลง ในพวก หมวดอาหารที่ให้สายโปรตีนที่ยาว เพราะว่ามันจะเกิดของเสียเยอะฮะ ในการที่ร่างกายมนุษย์ เราจะ ได้ประโยชน์จากโปรตีนเนี่ย เราไม่สามารถดูดซึมสายโปรตีนได้ ธรรมชาติก็สร้างกลไกในการย่อยสลายสายโปรตีน ที่เป็นสารอาหาร ที่อยู่ในอาหารโปรตีนสูง ทั้งห้าหมวดนะฮะ ให้ ย่อยสลายออกมาเป็น โครงสร้างสุดท้ายของโปรตีน โครงสร้างของ สารโปรตีนเนี่ย มันจะเป็นการยึดโยงของ ตัวหน่วยเล็กๆ ที่เป็นหน่วยของโปรตีนเราเรียกว่ากรดอะมิโน กรดอะมิโนในธรรมชาติในร่างกายมนุษย์เนี่ยก็จะมีอยู่ ยี่สิบ ชนิดนะฮะ การมาเรียงตัวเป็นสายโปรตีนเนี่ยมันก็จะสลับไปสลับมา ตามชนิดของโปรตีนนั้นๆนะครับ โดยความแล้วเนี่ย ถ้าร่างกายเราทานอาหาร ไม่ว่าจะเป็น โปรตีนสายสั้นโปรตีนสายยาวเนี่ยฮะ ต้องถูกย่อยสลายทั้งสิ้น ร่างกายถึงจะนำไปใช้ได้ แต่นี้ในการย่อยสลายเนี่ยถ้าโปรตีนสายสั้นมันได้เปรียบมันย่อยเร็ว ใช้เวลาไม่นาน ของเสียที่เป็นยูเรียไนโตรเจนก็จะต่ำนะฮะ ทีนี้สิ่งที่ร่างกายเราต้องการได้เนี่ย เราไม่ต้องการยูเรียไนโตรเจนเลยนะฮะเพราะมันเป็นสารพิษ แต่ว่ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่ถ้าเป็นโปรตีนสายสั้นมันก็จะได้น้อยลง แต่ถ้าเป็นโปรตีนสายยาวก็จะได้มากขึ้น อันนี้ก็เลยเป็นคำแนะนำของภาพจำอันนี้ ว่าเราควรจะรับประทานอาหารที่ให้โปรตีนสูงห้าหมวดเนี่ย ในหมวดที่มีโปรตีนสายสั้นมากกว่าโปรตีนสายยาวนะครับ อันนี้คือภาพโดยอนุมานนะครับว่าเป็นสายโปรตีนนั้นๆ แล้วก็เป็นภาพแสดงการย่อยสลาย สารโปรตีนในลำไส้ ซึ่งจะให้ สารสำคัญสองส่วน มันมันได้หลายอย่างนะฮะแต่ว่าเราจะเน้นสองอย่างนี้ คือเน้นเรื่องยูเรียไนโตรเจนแล้วก็เน้นเรื่องกรดอะมิโน ในการ พัฒนาวิธีการ รักษาโรคที่ผ่านมาของผมเนี่ย ผมก็จะมีการพัฒนา อาหารทดแทนโปรตีน ก็คือมีการพัฒนา ให้เราได้กรดอะมิโนเนี่ย ที่เป็นกรดอะมิโนที่สามารถให้ร่างกายไปใช้ได้เลยนะฮะ โดยไม่ต้องย่อยย่อยสลายสายโปรตีนโดยตรง นั้นตัวกรดอะมิโนเนี่ยก็เป็นแนวทางที่ โรงพยาบาล ที่ผมได้พัฒนาขึ้นนะฮะ สามารถให้การรักษา ผู้ป่วย ที่จำเป็นต้องลดปริมาณโปรตีนลง เพื่อจะลดยูเรียไนโตรเจนลง แล้วให้ร่างกายไม่ขาดสารสำคัญจากโปรตีน ก็คือใช้กรดอะมิโนเนี่ยไปชดเชยแล้วก็ทดแทน โปรตีนที่ลดจำนวนลงจนร่างกายได้รับกรดอะมิโนเพียงพอ ก็ทำให้ร่างกายทำงานต่อไปตามปกตินะฮะ การซ่อมสร้างร่างกายต้องใช้กรดอะมิโนสร้างกล้ามเนื้อสร้างภูมิต้านทาน สร้าง ฮอร์โมนสร้างทุกอย่างในร่างกายเนี่ยมันต้องใช้กรดอะมิโนเป็นพื้นฐาน ร่างกายก็จะไม่ขาดแคลน แต่ว่าเมื่อ ยูเรียไนโตรเจนในเลือดลดลงเนี่ยร่างกายก็จะทำงานดีขึ้น การทำงานของเซลล์ก็ดีขึ้นนะครับรวมทั้งการทำงานของไตด้วย อันนี้ก็เป็นภาพให้ท่านเห็นเป็นเป็นรูปธรรมนะฮะในเชิงอนุมานนะฮะให้เห็นครับ ก็คือการย่อยสลายสายโปรตีนแล้วก็ได้ยูเรียไนโตรเจนแล้วก็ได้กรดอะมิโนออกมา แต่ร่างกายเราต้องการเฉพาะกรดอะมิโนเท่านั้นนะครับ อันนี้ก็ทำให้เกิดความเข้าใจ เพื่อทำให้ท่านเนี่ยเรียนรู้ ว่าทางแง่ในแง่อาหาร ที่เราจะควบคุมไม่ให้อาหารทำร้ายไตเราเนี่ย เราต้องไปลดปริมาณโปรตีน ในอาหารแต่ละมื้อลง นะว่า ในแต่ละมื้อ ถ้ารวมกันทั้งวันแล้วเนี่ย ไตระดับของเราเนี่ย มันจะรองรับ อาหารหมู่โปรตีนเนี่ยได้จำนวนเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็ทวนระยะอีกทีหนึ่งก็คือ อี จี เอฟ อาร์ นะฮะ ไตมีห้าระยะ ระยะที่หนึ่งหรือว่าระดับที่หนึ่งก็คือ อี จี เอฟ อาร์ มากกว่าเก้าสิบ ระยะที่สองก็น้อยกว่าเก้าสิบลงมาจนถึงหกสิบเอ็ด ระยะที่สามก็คือหกสิบเอ็ดถึงสามสิบเอ็ดนะฮะ ระยะที่สี่ก็สามสิบถึงสิบหก ระยะที่ห้าก็คือตั้งแต่สิบห้าซีซีลงมานะฮะ อันนี้ก็เป็นห้าขั้น แล้วในแต่ละขั้นเนี่ย เราก็มาดูจำนวนโปรตีนที่เราทานนะครับ อันนี้อีกทีหนึ่ง อันนี้เป็นภาพจำนะฮะ ที่มาของ การกำหนดเนี่ยก็ได้จากการประเมินนะฮะ ประเมินโปรตีนห้าชนิดเนี่ย ถ้าเรากินผสมผสมกันเนี่ย ในหนึ่งขีดหรือว่าหนึ่งร้อยกรัมเนี่ย มันให้โปรตีนเฉลี่ยประมาณสิบสองกรัม ถ้าเรากินห้าขีด ก็จะได้สารโปรตีนเฉลี่ยประมาณหกสิบกรัม ซึ่งก็จะเพียงพอกับค่าเฉลี่ยน้ำหนักตัวคนไทย ที่หกสิบกิโลนะฮะ อันนี้เราฐานที่หกสิบกิโลเอาฐานที่ สิบสองกรัม ต่อขีดห้าขีดก็คือได้หกสิบกรัม โดยเฉลี่ยก็คือ ร่างกายที่มีน้ำหนักหนึ่งกิโลเนี่ยต้องการสารโปรตีนประมาณหนึ่งกรัม อันนี้คือที่มา พอผมอธิบายลึกกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวท่านเริ่มปวดหัวแล้วก็ท่านใช้การจำแล้วกันจำเป็นค่าเฉลี่ยไปนะครับ อันนี้คือภาคปฏิบัตินะที่เราจะลงมือปฏิบัติในเรื่องของภาวะไตเสื่อม ระดับไตต่างๆ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคร่าวๆนะครับ อันนี้คือภาคปฏิบัติสำหรับไตเสื่อมห้าระยะ ซึ่งอันนี้เป็นพูดภาพรวมก่อนนะฮะใน อี พี ที่สองเนี่ย ให้ให้เห็นเข้าใจเรื่องโปรตีนที่เป็นภาพจำก่อนในโปรตีนห้าชนิด แล้วก็ให้ทราบถึงระดับไตก่อนที่เรามีห้าระดับ แล้วระดับโปรตีนที่เราทานได้นะครับเป็นการควบคุมกว้างๆก่อน แล้วก็จะมาเรื่องของ การเข้าใจเรื่องของโปรตีนที่บางชนิดมีสายโปรตีนยาวบางชนิดมีสายโปรตีนสั้น เราควรเลือกรับประทานโปรตีนสายสั้น โปรตีนสายสั้นก็คือโปรตีนที่มีเครื่องหมายถูก สีเขียวนะอันนี้เป็นภาพจำ พอสายสั้นปุ๊บการย่อยก็จะย่อยได้เร็วก็จะเกิดของเสียยูเรียไนโตรเจนน้อย พอเกิดยูเรียไนโตรเจนน้อยเนี่ยร่างกายเราก็ ไม่เป็นพิษนะฮะ การทำงานของไตก็ไม่ต้องทำงานหนัก เพื่อจะต้องขับสารพิษยูเรียไนโตรเจนออก แต่ในขณะเดียวกัน ร่างกายเราต้องชดเชยกรดอะมิโนที่ขาดหายไปจากการรับประทานโปรตีนน้อยลงเนี่ยให้เพียงพอนะครับ ก็เข้าสู่คำถาม เป็นคำถามที่ ผมพบเจอนะฮะ ในการบรรยายในที่ต่างๆก็รวบรวมมา ทั้งหมดห้าข้อก่อน ข้อที่หนึ่ง ไตเสื่อมมีสาเหตุจากอะไรบ้าง อันนี้ในคำบรรยายมีนะครับ ในคำตอบก็จะเป็นคำตอบสั้นๆกัน สาเหตุที่ไตเสื่อม ที่พบบ่อยๆก็คือจากโรคครับ โรคเบาหวานโรคความดันเนี่ยก็พบบ่อย ต่อมาก็คือไตเสื่อมจาก ยาที่รับประทาน สมัยก่อนมียาเบาหวานยาความดันบางตัวทำให้ไตเสื่อมสมัยนี้ก็ ไม่ถูกนำมาใช้แล้วครับ ยาแก้ปวดกลุ่มเอนเซดยังมีผลต่อไตมากนะครับ หรือยาโรคเกาต์เช่นโคจิซีนยังมีผลต่อไตอยู่ แล้วก็มีอีกหลายชนิดที่อาจจะเป็นยาที่ไม่ได้พบบ่อยในท้องตลาด ยาโรคหัวใจบางชนิด เช่นโคดาโลนอันนี้ยังมีอยู่ ถ้าพูดไปเนี่ยอาจจะทำให้ท่านเกิดความเครียดนะฮะเพราะว่าส่วนใหญ่คุณหมอที่นำมาใช้เนี่ย ก็ควรจะนะฮะ ใช้ด้วยความระมัดระวังแล้วก็แจ้งให้ท่านทราบว่า ต้องคอยติดตามการทำงานของไตเป็นระยะระยะนะครับอันนี้คือสาเหตุจากยา ต่อมาก็สาเหตุจาก อุบัติเหตุ บางบางรายการ เช่นมีเลือดออกเยอะๆขาดน้ำเยอะๆจากท้องเสีย อันนี้ก็มี ทำให้ไตเสื่อมได้ ถ้าเป็นเยอะๆไตวายได้นะครับ ความเสื่อมที่เกิดจากอาหาร พบอยู่ชนิดเดียว คือความเสื่อมจากของเสียจากการย่อยโปรตีน อันนี้เป็นความเสื่อมโดยตรง ที่มีตัวยูเรียไนโตรเจน เป็นตัวต้นเหตุ แต่ถ้าอาหารประเภทอื่นนะเช่นเกลือ อันนี้มีผลทางอ้อมนะฮะ คือถ้าทานเกลือเยอะก็จะมีความดันโลหิตสูงขึ้น ทำให้ไตเราเสื่อมลงได้ อาหารประเภทผักสีหรือผลไม้ อาจจะมีผลกระทบ เรื่องแร่ธาตุ โพแทสเซียมฟอสฟอรัส หรือว่าแคลเซียม อันเนี้ยเป็นผลทางอ้อมไม่ได้ทำให้ไตเสื่อมลงนะฮะ แต่ว่าจะมีอันตรายได้ถ้าสารเหล่านี้มันมี ระดับมากเกินไปแร่ธาตุมากเกินไปนะครับ หรือไตเสื่อมจากภาวะเลือดเป็นกรด อันนี้ก็ทำให้เกิดไตเสื่อมได้ครับ คำถามที่สองอันนี้เจอบ่อยมากในงานบรรยายเพราะว่ามันแพร่หลาย ในโซเชียลมีเดียเยอะครับ คือการรับประทานไข่ขาวกับน้ำข้าวช่วยให้ไตเสื่อม เพิ่มขึ้นหรือลดลงหรือดีขึ้นไหม ปรากฏว่า คำตอบคือ ไข่ขาวกับน้ำข้าวช่วยทำให้ไตเสื่อม ไม่ได้ช่วยทำให้ไตดีขึ้น แล้วทำไมเขา แพร่หลายกันจังเลย แนะนำให้กินไข่ขาวกับน้ำข้าวแล้วไตดีขึ้นบางคนก็ออกมายืนยันเลย ส่วนใหญ่เป็นความเข้าใจผิด คือหรือรู้เรื่อง โรคไตไม่ครบ เพราะว่าคนที่กินไข่ขาวกับน้ำข้าวเนี่ย แล้วดูเหมือนดีขึ้นเนี่ยก็คือคนที่ไตเสื่อม แล้วสูญเสียโปรตีน ไปกับปัสสาวะ ทำให้โปรตีนอัลบูมินในเลือดลดลง ต่ำกว่าระดับ สามจุดห้า นะฮะ ร่างกายจะไม่สามารถเก็บน้ำไว้ในหลอดเลือดได้ก็จะมีน้ำเนี่ยซึมออกจากหลอดเลือด ไปบวมที่อวัยวะส่วนต่ำคือ ที่ขา เป็นหลักนะฮะ พอรับประทานไข่ขาวกับน้ำข้าวเนี่ยในไข่ขาวเนี่ยมันมีโปรตีนเยอะนะครับ ก็ร่างกายก็ได้รับกรดอะมิโนเข้าไปเยอะ แต่อย่าลืมนะฮะมันจะเข้ามาพร้อมกับของเสียยูเรียไนโตรเจนเหมือนกัน ไข่ขาวจะทำให้ คนไข้โรคไตคนนั้นเสมือนดีขึ้นเพราะว่ามันจะไม่บวมแล้ว พอไม่บวมเนี่ยเป็นอาการที่ชาวบ้านทั่วไปสังเกตได้ครับ ก็จะ เข้าใจเลยว่า กินไข่ขาวแล้วดี เพราะว่ามันไม่บวมไตดีขึ้น แต่ถ้ามีการตรวจติดตาม แลบในเลือดเนี่ย จะพบว่ากินไข่ขาวเนี่ยค่า บี ยู เอ็น จะสูงขึ้น มากน้อยตามที่กินนะฮะยิ่งกินเยอะยิ่งมาก แล้วก็จะทำให้ไต ค่าการกรอง อี จี เอฟ อาร์ ลดลง เพราะฉะนั้นไม่ไม่แนะนำนะฮะให้กินไข่ขาวกับน้ำข้าว เพื่อไปแก้ไตเสื่อมเพราะมันจะทำให้ไตเสื่อมมากยิ่งขึ้นนะครับ ต่อมามีอาหารบำรุงไตไหม อาหารบำรุงไตโดยตรงยังไม่พบครับ พบแต่อาหารทำร้ายไต เพราะฉะนั้นถ้าเราจะให้ไตทำงานดีขึ้นเนี่ย เราต้องลดอาหารทำร้ายไต อาหารทำร้ายไตที่เราพบ และมีข้อเท็จจริงนะฮะแบบ เขาเรียกว่าจับต้องได้เลย แล้วก็ตรวจติดตามได้อย่างต่อเนื่องเลยก็คือเรื่องของอาหารหมู่โปรตีน สำหรับอาหารอื่นๆที่ผมจะแนะนำเนี่ยเขาเรียกว่ากินสมดุล ท่านกินผักกินผลไม้ นะกินเค็มให้มันสมดุล มันจะได้ไม่จะได้พอดี ในความพอดีอันเนี้ย มันจะทำให้สุขภาพเราดี อันนี้ไม่เรียกบำรุงไตเราเรียกว่าบำรุงร่างกาย เพราะฉะนั้นเวลาท่านมีไตเสื่อมเนี่ย ท่านต้องบำรุงร่างกายคือกินอาหารให้สมดุล กินทั้ง โปรตีนในระดับที่ไม่เกินกว่าที่ไตจะทำงานทัน กินผักกินผลไม้ ที่หลากหลายแล้วก็คอยติดตาม เรื่องระดับของแร่ธาตุในเลือด ซึ่งแต่ละตัว มีตัวช่วย ในการเรียกว่าปรับสมดุลหมดนะครับ เดี๋ยวเราไปลงลึกในแต่ละ อี พี ที่พูดถึงไตเสื่อมแต่ละระดับนะฮะ โดยสรุปเนี่ย กินอาหารอะไรที่ทำให้ไตดีขึ้น ผมเห็นแพร่หลายใน YouTube เยอะเลยครับ กินไอ้นู่นสามอย่างไอ้นี่ห้าอย่างยังไม่เจอนะฮะ ที่มันจะกินอะไรแล้วดีขึ้น แต่ที่ ประสบการณ์ที่ผมใช้เนี่ยคือการควบคุมของเสียฮะ ควบคุมยูเรียไนโตรเจน อันนี้วัดได้ ตามช่วงเวลาที่เรากำหนด สามารถประเมินค่า อี จี เอฟ อาร์ เพิ่มขึ้นได้เลยนะฮะ จากค่า ยูเรียไนโตรเจนที่ลดลง มีสมุนไพรบำรุงไตไหม ยังไม่พบครับ เพราะว่าผมนี่ก็เหมือนเป็นตักกศิลาเหมือนกัน คนไข้ทั่ว สารทิศที่เป็นโรคไตเสื่อมก็เดินทางมาหา ทุกคนก็อาจจะมีตำรับเป็นของตัวเอง กินสมุนไพรตัวนู้นตัวนี้ แล้วก็มาตรวจเป็นระยะระยะ คนไข้ที่ศรัทธาอยู่เนี่ยผมก็ยังไม่ได้ไปเปลี่ยนความคิดนะฮะ ก็ติดตามดูก็ยังไม่พบว่ามีสมุนไพรตัวไหนที่กินแล้วทำให้ไตดีขึ้นโดยตรง นะฮะ อันนี้ก็ยังไม่พบนะครับ อันที่ห้ามียาฟื้นฟูไตไหม อันนี้ตอบง่ายๆเลย ถ้ามียาฟื้นฟูไต เราจะไม่พบคนไข้ไตวาย เพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้ยังไม่มียาฟื้นฟูไต นะครับ ใน อี พี ต่อๆไปเนี่ย ผมจะพูดถึง การดูแลสุขภาพ การควบคุมอาหาร ที่จะทำให้ ไม่ไปเกิดการทำร้ายไต ทำให้ไตได้พัก ทำให้รังนกกระจาบเนี่ย มันสามารถ ฟื้นตัวได้ในบางรังนะฮะ คือรังนกกระจาบเนี่ย มันจะมีสามส่วนในร่างกายเราเสมอเลย ทุกๆขณะ ส่วนที่หนึ่งก็คือรังนกกระจาบที่มันเสียเสียหายหมด คือสภาพหลอดเลือดเนี่ยไม่เหลือแล้ว อาจจะเป็นเนื้อเยื่อพังผืดไปแล้ว กับรังนกกระจาบประเภทสมบูรณ์เลย คือมีการกรองที่สมบูรณ์ ตัวหลอดเลือดแดงฝอย ตัวหลอดเลือดดำฝอย ตัวหลอดไต ยังทำงานได้ตามปกติ อันนี้เรียกรังนกกระจาบที่ดี แต่ในทุกคนฮะ มันจะมีรังนกกระจาบอยู่ส่วนหนึ่งอะ ที่มันไม่ได้เสื่อมสลายจนหมด แต่ว่าการทำงานของมันด้อยลง อาจจะเป็นเรื่องของหลอดเลือดแดงฝอย หลอดเลือดดำฝอย หรือว่าหลอดไตมันมี การติดขัดขัดข้อง ไอ้ตัวนี้แหละครับ ถ้าเราปรับอาหารลดของเสียในเลือด ลดความเป็นกรดด่างนะปรับ สภาพของการทำงานส่วนอื่นให้มันสมบูรณ์นะฮะ กินอาหารที่มีสารอาหารครบถ้วน มีวิตามินแร่ธาตุที่ดี สมดุลนะครับ ไอตัวรังนกกระจาบอันเนี้ย มันมีจำนวนหนึ่ง ที่สามารถกลับมาทำหน้าที่ได้ดี ก็จะทำให้ค่า อี จี เอฟ อาร์ เนี่ยเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นการดูแลไตรักษาไตเนี่ยเราต้องเข้าใจ ไตทุกส่วน ทุกระบบในร่างกายไปพร้อมๆกันนะครับ ก็จบ อี พี ที่สองนะครับ